บ๊ายบายเอิญ
ตอนนี้ก็ถึงโรงแรมแล้วไปไปดูกัน
เช็คอินกันค่ะ นี่บรรยากาศ สวัสดีครับผมตั้งสวัสดีครับ เช็คอินหรือยัง
รอห้องครับ
แล้วห้องใช่ไหมเช็คอินแล้ว แต่ยังไม่ได้ห้อง
รอห้อง สิบเอ็ดโมง
มาถึงงานหรือยัง
แล้วไม่ถ่ายรูป
ถ่ายรูปยัง
เอาเดี๋ยวก็รีบมาจ้า
พาสปอร์ต
เดี๋ยวไป
the card
เอาการ์ดไป
เช็คอิน
เช็คอินดูห้องกันครับไป มาตอนนี้ก็มาเช็คอิน รอเดี๋ยวรอห้องก่อนว่าจะไปอยู่ห้องไหน
It will be the room number. The Wi-Fi instructions will be over here. Any assistance, just give us a call, press zero.
Thank you. ได้แล้ว
Okay.
สองคีย์การ์ดไป
I see you at your room. What's your room number?
Eleven.
Eighteen.
Eighteen eighteen You?
Eleven. Four seven.
Can I? This one crew all teachers, right?
แล้วไม่ใช่แชมป์โลก
ไปกันค่ะ ขึ้นห้องกัน น้องๆก็จะขึ้นห้องแล้วเหมือนกัน มีน้องพันพยักษ์แล้วก็น้องเคียวพยักษ์นะคะ
สวัสดีครับ
น้องโอ๋ ไก่ย่างห้าดาว
ครับตอนนี้ก็เริ่มนับถอยหลังแล้วนะครับ สำหรับไฟท์ที่ผมจะขึ้นชกป้องกันแชมป์โลกของ ONE Championship ก็เหลืออีกแค่สามวัน ก่อนจะถึงวันชก ก็ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ที่โรงแรมที่ทาง ONE Championship จะเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ ก็เห็นนักชกหลาย ๆ ประเทศไม่ว่าจะเป็นนักชกไทยก็เดินทางเข้ามาแล้ว แล้วก็นักชกอีกหลาย ๆ ประเทศ ก็เข้ามาเก็บตัวในโรงแรมนี้แล้ว ก็ไปแอบเห็นเลียมแฮร์ริสันคู่ชก เขาก็เข้ามาเก็บตัวแล้วเหมือนกันครับ ครับวันนี้ผมก็จะ มาพามาดูของสำคัญที่ผมพกติดตัวไปเวลาผมไปชก ไม่ว่าไปชกที่ต่างประเทศประเทศไหนก็แล้วแต่ ผมจะพกติดตัวไป มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ของสำคัญของผม จะมาเปิดวันนี้จะมาเปิดกระเป๋าให้ดูเลย นี่จะมาเปิดให้แฟนๆช่องน้องโอ Channel ดูเป็นที่แรกเลยมาดูกันว่าผมพกอะไร ของของสำคัญอะไรที่ผมพกไป อย่างแรกก็มีนี่ครับธงชาติไทยต้องพกติดตัวตลอดเพราะว่าผมเป็นคนไทย ต่อไป ต่อไปก็จะเป็น นี่ครับของสำคัญของที่ของที่ผมใส่ตอนก่อนจะชก ตอนก่อนจะชก นี่ก็เป็นมงคล มงคลที่มงคลตัวนี้แฟนผมเป็นคนทำแต่ว่าเอาไปให้พระอาจารย์ที่ผมนับถือ วัดที่ผมนับถือปลุกเสก อาจารย์ก็ปลุกเสกแล้วก็มีประเจียด มีประเจียดแล้วก็มงคล แล้วตรงนี้นะครับ ตรงข้างหน้านี้จะเป็นผ้าสบง ผ้าสบงของพระอาจารย์ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นขมิ้น ขมิ้นที่พระอาจารย์ปลุกเสกแล้วเหมือนกันครับ เนี่ยแล้วผมก็ตอนนี้ผมก็คือใส่ชกหลายไฟแล้วก็ชนะทุกไฟสำคัญมากครับเนี่ยประเจียดแล้วก็มงคล ต่อไป ต่อไปก็จะเป็นอาของสำคัญก็จะมีอานี่ครับ ฟันยาง ฟันยางก็ขาดไม่ได้ ฟันยางอะไรนี่ครับ นี่เป็นขมิ้น ขมิ้นที่ตาเฒ่า ตาเฒ่าที่ผมนับถือปลุกเสกไว้ให้ ตาเฒ่าที่ผมนับถือปลุกเสกให้เป็นขมิ้น ตอนนี้ตาแกเสียไปแล้วนะครับ แกปลุกเสกให้ผมตั้งแต่แกยังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้แกเสียไปแล้ว ก็อันนี้ก็เป็นรุ่นสุดท้ายที่แกทำให้ผม เป็นขมิ้นที่ผมเวลาผมจะไปชก ผมก็จะใช้กินบ้าง กินบ้างเพื่อให้ตาบอกว่ามันจะช่วยให้เรา
หนังเหนียว
หนังเหนียวเราไม่มีเลือดไม่เจ็บไม่อะไร
ไม่แตกไม่หัก
ใช่ไม่แตกไม่อะไร
อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ผมก็นับถือมาตลอด ผมก็ทำมาตลอด แต่ผมก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่เคยเป็นอะไรเลยนะครับตอนนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์มากสำหรับผมครับ นี่เป็นขมิ้นที่ปลุกเสกไว้
ขมิ้นแม่ไม้
ขมิ้นแม่ไม้ต่อไปอ่านี่ทะเบียนสมรส ต้องพกติดตัวไปตลอดเหมือนกันเนี่ย ทะเบียนสมรส
ทำไมพี่ต้องพกทะเบียนสมรสตลอด จะ
พี่รักครอบครัว
จะขาดแล้วอ่ะ
อ๋อต่อไป อ๋อนี่ อันนี้เป็นหลวงปู่ที่พระอาจารย์ เอาให้มาบูชา เป็นหลวงปู่หลุบภูเงิน วัดถ้ำจันทคาตอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เนี่ย หลวงตาก็พระก็พระอาจารย์ก็ให้มา มาบูชาเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็เป็นปู่หลุบที่ผมนับถืออีกองค์หนึ่งก็เอาไว้หัวเตียงตลอดไปไหนก็พกไปด้วยครับก็เอามาไว้หัวเตียงไว้กราบไว้ไหว้ ก็นับถือครับ ครับต่อไปก็จะเป็น สร้อยพระนะครับสร้อยพระ พระก็จะเป็นพระปูหลุบเหมือนกันครับปูหลุบแล้วก็ปูนาคปูนาควัดถ้ำจันทคาต อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีเนี่ยตัวนี้ผมก็จะห้อยคอตลอด สององค์นี้ครับ
ให้มาสิบปีแล้ว
ใช่ห้อยมาสิบกว่าปีแล้วสิบเอ็ดปีแล้ว
สิบเอ็ดปี
ก็ยังห้อยตลอด นับถือมากครับตอนนี้ ครับก็ของสำคัญของผมก็ ที่พกติดตัวไปทุกไฟทุกไฟก็จะมีประมาณนี้แหละครับก็เอาไว้ เป็น ของของของบูชาของที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้ให้ผม ชกแล้วก็มีกำลัง
เป็นกำลังใจ
ใช่เป็นกำลังใจนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ครับก็มีแค่นี้นะครับ ก็ฝาก แฟนๆติดตาม ช่องน้องโอ๋ Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามไฟท์ที่ผมจะชก ที่จะถึงนี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็จะพยายาม รักษาแชมป์ให้ได้ป้องกันแชมป์ให้ได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ Hey Liam, you want to knock me out? Impossible. I can make you sleep.